ครับ วันนี้ นำพาพี่น้องพบกับช่อง SUWIT MAIBIN CHANNEL ครับ มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับดนตรีครับมื้อนี้เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ ได้น้องงัวครับ มี งัวอยู่บ้านออกลูกครับ มื้อนี้มีกับแกล้มมานำครับมะระครับ สิ่งที่หามาโดนครับมะระขี้นก ช่วงนี้ขาดตลาดครับ นี่ครับใส่กับแจ่ว แซ่บๆครับ นะเว้าหลายยายห่างพี่น้อง ชมกันเลยครับ น้องงัวตัวนี้ใหญ่ครับ คักขนาดพี่น้อง บ้าถึงใจดีพี่น้อง มีพริกแห้งพร้อมไหมพี่น้อง พริกแห้งทอดครับ โอ้ มะระขี้นกหวานจ่วยๆครับ มันแล้วแต่ผู้มักดอกว่า นี่ครับ ผักกาดครับ ไอ้ผักกาดสลัด เป็นว่าเนาะ บ้านเฮากับผักกาดหินเหรอครับ สุดยอดดีครับ อ่ะตอนนี้ตอนยังไงครับเพื่อพี่เพื่อน้องครับ คุยกันไปครับ คักขนาดพี่น้อง แซ่บครับ เอา สุดท้ายนี่ก็ ฝากพี่น้องไว้นำเด้อครับ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นำแน่ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องSUWIT MAIBIN CHANNEL นำเด้อครับผม ช่องน้องใหม่หัดทำครับ สุดท้ายนี่ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับ